ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สัพพวรรคที่3สัปปายสูตรที่1 34ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอน ซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอนซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมไม่สำคัญซึ่งหู ในหู แต่หู ว่าหูของเรา ย่อมไม่สำคัญเสียง ย่อมไม่สำคัญซึ่งหูวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญซึ่งหูสัมผัส ย่อมไม่สำคัญซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะหูสัมผัสเป็นปัจจัย ในเวทนานั้น แต่เวทนานั้น ว่าเวทนานั้นเป็นของเรา ดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญ เป็นเหตุให้สำคัญว่า เป็นของเรา สิ่งนั้นล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลิน เฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งหู ในหู แต่หู ว่าหูของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งเสียง ในเสียง แต่เสียง ว่าเสียงของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งหูวิญญาณ ในหูวิญญาณ แต่หูวิญญาณ ว่า หูวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งหูสัมผัส ในหูสัมผัส แต่หูสัมผัส ว่า หูสัมผัสของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะหูสัมผัสเป็นปัจจัย ในเวทนานั้น แต่เวทนานั้น ว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลนั้นย่อมไม่สำคัญซึ่งขันธ์ธาตุและอายตนะในขันธ์ ธาตุและอายตนะ แต่ขันธ์ธาตุและอายตนะว่า ขันธ์ธาตุและอายตนะเป็นของเรา บุคคลผู้ไม่สำคัญอยู่อย่างนี้ ย่อมไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ถือมั่น ย่อมไม่สะดุ้งกลัว เมื่อไม่สะดุ้งกลัวย่อมปรินิพพาน ได้เฉพาะตนทีเดียว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเอื้อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลายอันนี้แลคือข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอน ซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะและทิฏฐิ ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ทำสบายเพิกถอนรอนตัณหา ทำวางละมานะทิฏฐิพา ทำนั้นหนาละได้สบายใจ ภิกษุธรรมสำคัญละสละอยู่ หูให้สู่ไม่สำคัญ นั้นเสียงให้ หูที่ฟังไม่สำคัญวิญญาณไป หูฟังได้ไม่สำคัญสัมผัสมา สุขทุกข์ให้ไม่สำคัญนั้นรับสู่ เวทนาอยู่อทุกขมะสุขไม่รุกหา สิ่งเสพให้เวทนาสัมผัสมา ปัจจัยหาละให้ไม่สำคัญ ให้สำคัญนั้นธรรมนำสู่ให้ เป็นปัจจัยส่งต่อก่อภพนั้น ย่อมเพลิดเพลินเจริญเหตุเวทนาพลัน ย่อมสำคัญยึดไว้ปัจจัยมี ไม่สำคัญหูอยู่ซึ่งถึงมีอยู่ หูมีสู่ไม่สำคัญนั้นแต่นี้ หูสู่ฟังดังเสียงแต่เพียงมี หูที่ดีมีใช้ ในเสียงธรรม ไม่สำคัญซึ่งวิญญาณการมีให้ สำคัญไร้ในวิญญาณการสู่นำ ไม่สำคัญ นั้นแต่แค่รูปธรรม ไม่ถลำสำคัญนั้นสู่มี ไม่สำคัญในขันธ์นั้นแค่ธาตุ วางละขาดอายตนะสละหนี ไม่สำคัญยึดมั่นอะไรมี ในโลกนี้สิ้นให้ ไม่สำคัญ ความสะดุ้งยุ่งหาไม่พาให้ ความกลัวได้ไม่มีที่ให้หวั่น ความรู้ชัดขจัดสิ้นกิเลสทัน ความจบวันพรหมจรรย์ นั้นสิ้นแล